ครับยอดผักหวานอวบๆกำลังงามครับ โอ้ยใหญ่ดี แกงใส่ปลาแห้งนะครับเนาะ คือสิแซ่บ โอ้ยกำลังแตกยอดก็มีมาเก็บสา เดี๋ยวสิบ่ทันแมง <laughs> ถ้าอยากกินนอกฤดูนี่บ่ยากเลยครับผักหวานนี่ ลูดใบออกเบิดเขาก็แตกใบครับ อืมดู หากเอายอดใหญ่ๆสิเลยแหละ ถ้าลูดใบออกมันก็จะแตกครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลูดออกอันนี้เขาเกิดมาธรรมชาติเขานั่นละ หอน้ำเขาออกก็ออกกินธรรมชาติเพราะว่าอาศัยยามขึ้นอยากเขากินเอา อืม ครับ งามอวบๆเลยครับผักหวาน โอ้กิ่งมันเป็นกิ่งอวบกระโดงเอาไป ให้มันขึ้นแตกยอดดีๆก่อนนะ โอ้เข้าท่าเข้าท่า นี่ ครับ เดี๋ยวไปเก็บต้นบุญต่อครับ <laughs> เอาต้นนี้เอาซ้ำนี้พ่อ เดี๋ยวไปล่องต้นไม้ เพราะว่าให้มัน แตกออก